ท่านผู้อ่านทั้งหลาย สำหรับ ตอนที่หนึ่งผ่านมา ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นงานเป็นการเกินไป ถ้าเป็นเหตุที่มันเป็นปัจจัยบรรดาท่านผู้อ่านมีความรำคาญ ตอนนี้ไปก็ขอเชิญชวนธรรมดาท่านหลาย มาอ่านเรื่องนิทานกันดีกว่า นิทานคุยง่ายฟังง่ายไม่ต้องคิดมากคุยง่ายฟังง่ายไม่ต้องคิดมาก นิทานตอนนี้ก็ขอนำท่านมาพบกับจุไล เป็นว่าวันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2532 เป็นวันที่คุยกันระหว่างป้ากับหลาน เมื่อป้ากับหลานคุยกันมาแล้วในวันก่อนๆหลังจากนั้นก็จากกันไปนาน นับเวลาเกิน1 เดือน วันนี้มีโอกาสมาพบกันเพราะว่าวันนี้ท่านเฒ่าแก่สุวรรณวีรผล กับบรรดาลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้ลูกเขย และบรรดาญาติมิตรของท่านต่างคนต่างพากันมาบำเพ็ญกุศล นำรูปหล่อจำลองของท่านเจจันทนาวีรผลภรรยาท่านสุวรรณวีรผล แล้วก็อัฐิธาตุคือกระดูกมาบรรจุที่มณฑปที่ท่านสร้าง วันนี้ก็มีอะไรล่ะมังกร จากนครสวรรค์ ก็มีนักรำผู้หญิงเผ่าต่างๆของจีนแต่เป็นคนไทย บรรดาสาวจีนทั้งหลายเหล่านี้มาถามแล้วเสียงเป็นคนไทยชัด เนื้อผิวของเธอก็เป็นผิวไทย แต่ง ตัวเป็นจีน มาแสดงคนมากมายทางโรงเรียนสุธรรมวิทยา ทางโรงเรียน พระสุธรรมยานเถระวิทยา ก็นำโยธวาทิตกับพิพาทมอญเครื่องใหญ่ เอามาช่วยในงาน เพราะว่าพิพาทมอญนี้คณะท่านสุวรรณวีรผลแกเจจันทนาเป็นหัวหน้าในการก่อสร้าง พร้อมด้วยลูกหลานและเพื่อนทักพวกพี่น้อง ก็รวมความว่าเมื่องานผ่านไป เล่าโก้ก็ผ่านไป เล่าเก้ก็ผ่านไป แล้วก็ อะไร สิงโตหรือมังกรก็ผ่านไป หลังจากนั้นก็เหลือแต่เด็กๆกำลังกินข้าวผัด คือเด็กนักเรียนโรงเรียนพระธรรมยานวิทยาเถระวิทยา กำลังกินข้าวผัดกันตอนเย็นจุไลมองแล้วก็รู้สึกสดชื่น ว่าเวลานี้เห็นนักเรียนทุกคนมีความสดชื่นมาก ในตอนต้นก็บรรเลงรับงานศพ แต่เวลาที่ มังกรแสดงก็ดีแล้วกัวแสดงก็ดีนางฟ้าจำแลงของชาวจีนแสดงก็ตาม ต่างคนต่างก็ดูกันแบบสบาย ตอนเย็นวันนี้ปรากฏว่างานผ่านไปก็กำลังกินข้าวผัดกัน มีความสุข เธอมองแล้วกันมองหน้าคุณป้าน้อยบอกเขาเลยพูดกับคุณป้าว่าคุณป้าเจ้าขา วันนี้ดูนักเรียนและทุกๆคนที่มาในงานมีความสุขมาก แต่เราก็หาความสุขกันต่างหาก เรามาชมบริเวณกันทุกคุณป้าน้อยเจ้าค่ะ วันนี้ออกจากวิหาร100 เมตรไปก็แล้วกันนะ ต่างคนต่างเดินป้าก็เดินหลานก็เดิน ออกจากวิหาร100 เมตรแล้วก็ปรากฏมองดูข้างล่าง ขณะที่คุยกันตอนต้นในงานคราวก่อนที่ผ่านมา ลานเข้าวิหาร100 เมตรด้านหน้ายังเป็นดงหญ้าอยู่ เวลานี้ทั้งหมดกลายเป็นคอนกรีต แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่คอนกรีตเขาหล่อไปเขาเทไป ปรากฏว่ามีพื้นที่แหว่งแหว่งสี่เหลี่ยมห่างกันประมาณ4 เมตร4 เมตร8 เมตร8 เมตร ห่างกันช่องละ8 เมตรเป็นระยะระยะ จุไลก็แปลกใจถามว่าคุณป้าเจ้าขา อันนี้หลวงปู่ท่านทำอะไร สมัยก่อนหนูมาเห็นดงหญ้าเขียวเชื่ออม แต่เวลานี้กลายเป็นหญ้าคอนกรีตไปแล้ว ความจริงหนูคิดว่าบริเวณหน้า100 เมตรนี่น่าจะเป็นสนามหญ้า ป้าน้อยก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าหลานรัก เรื่องนี้หลวงปู่ท่านเคยคิดมาก่อน ท่านบอกคิดว่าจะทำสนามหญ้าบ้างจะทำสวนดอกไม้บ้าง เมื่อต่อมาผลปรากฏว่าเวลาน้ำท่วมลงมาก็ดี ฝนตกน้ำมากก็ดีน้ำขัง รถราไม่สามารถจะวิ่งในสนามนี้ได้ในลานหญ้าได้ ท่านก็ตัดใจคิดว่าถ้าวัดทำสนามหญ้าก็ดีสวนดอกไม้ก็ดี วัดก็ต้องใช้เงินทุกวัน แต่ละวันนี้วัดต้องใช้เงิน ใช้ค่าคนงานบ้างค่า วัตถุต่างๆบ้างค่าน้ำบ้างค่าไฟบ้างเป็นต้น เป็นนั้นว่าวัดต้องใช้ แต่เงินที่วัดใช้ก็เป็นเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทบำเพ็ญกุศลมา ถ้าจะเงินบำเพ็ญกุศลมาบำรุงต้นหญ้านี่ก็เห็นว่าไม่เหมาะสม แต่ว่าสถานที่อื่นอาจจะเหมาะสมก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดท่าซุงท่านบอกไม่เหมาะสม ทั้งนี้ก็เพราะว่าบริเวณมีรถจอดมาก เวลามีงานจริงๆสถานที่ก็เต็มไปด้วยรถ ถ้าทำไปสนามหญ้ารถก็จอดไม่ได้ ฝนตกน้ำท่วมขังรถก็จอดไม่ได้ เวลาน้ำหลากมา รถก็จอดไม่ได้การบำรุงรักษาก็ต้องเสียทุกวันทหารจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นเทเป็นคอนกรีตดีกว่า ให้เป็นลานแข็ง น้ำท่วมรถก็จอดได้น้ำหลากมารถก็จอดได้ ไม่ต้องมีใครบำรุงหญ้าคอนกรีต หญ้าคอนกรีตจะงอกงามตามสภาพของหญ้าเองคือแข็งเสมอ และที่เป็นจุดแหว่งแหว่ง จุดแหว่งแหว่งนั้นไม่ใช่อะไรนั่นก็คือว่าเป็นหลุมเฉพาะท่านจะปลูกไม้พุ่มไม่ใช่ไม้ดอกหรือไม่ว่าไม่ใช่ไม้ผล ไม้พุ่มมาไว้รักษาร่ม8 เมตรปลูก1ต้น8 เมตรปลูก1ต้นขนาบกับทางเดินออก แล้วต่อไปทางหน้าวิหารพระ ชำระหนี้สงฆ์ ก็จะปลูกเป็นแนวไป8 เมตร1ต้น8 เมตร8 เมตร1จุด1จุดจุดอาจจะเป็น2ต้น3ต้นก็ได้เป็นพุ่ม เรื่อยไปตลอดแนวแล้วทางเดินเข้า วิหาร100 เมตรพระชำระหนี้สงฆ์ที่วิหาร100 เมตรก็ตาม ก็จะปลูกสองข้างทางห่างกัน8 เมตร8 เมตรเหมือนกัน ต่อไปเมื่อต้นไม้ขึ้นดีแล้วจะ มีความเขียวชอุ่มและมีความเยือกเย็น เป็นที่น่าเป็นสุขเมื่อคนที่พัก จุไรก็ถามว่าหนูถามนิดเดียว ป้าอธิบายที่ยาว ป้าก็เลยบอกเขาบอกว่าถ้ามาอธิบายยาวหนูก็ไม่เข้าใจ ก็เลยคิดว่าแค่นี้ถึงไม่ยาวขนาดนี้หนูอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ จุไรก็บอกว่าหนูเข้าใจแล้ว และจุไรก็มองต่อไป ว่าใต้บริเวณอาคารที่ ประดิษฐานพระชำระหนี้สงฆ์ พระชำระหนี้สงฆ์บริเวณรอบนั้นปรากฏว่ามี64องค์ ใต้อาคารของท่านมีส้วม30ส้วม จุไลก็ถามป้าว่าทำไมหลวงปู่สร้างส้วมมากนัก คุณป้าก็บอกว่าการสร้างนี้ถ้าปกติจะเห็นว่ามาก แต่ว่าเวลางานกฐินก็ดีเป่ายันก็เพชรก็ดีงานประจำปีมีนาคมก็ดี ทั้งหมดนี้ส้วมทั้งหมดที่มีอยู่ไม่มาก คือว่าส้วมทุกหลังจะมีคนคอย 4-5 คนทุกจุดทุกห้อง แสดงว่าส้วมไม่พอปริมาณคน จุไรก็บอกว่าสบายใจนะ วัดนี้ปวดอุจจาระปัสสาวะเมื่อไรไปก็ได้ เธอก็หันมองมาดูอีกทีว่าข้างมณฑปใหม่ของท่านสุวรรณวีรผล ที่นั่นมีโครงสร้าง เพื่อรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9รัชกาลที่6รัชกาลที่5รัชกาลที่1จุไรก็ถามว่าหลวงปู่จะสร้างไว้ทำไม คุณป้าน้อยก็บอกว่าหลานรัก หลวงปู่ได้สร้างไว้ให้เพื่อนมัสการไหว้สักการะบูชา ว่า1วันจักรี2วันปิยมหาราช3วันลูกเสือของเรา6แล้วก็4วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่9เด็กๆนักเรียนต้องตามปกติต้องไปรวมกันนมัสการที่โน่นถวายพวงมาลัยที่นี่ก็ลำบาก จัดไว้สถานที่นี้เลยโดยเฉพาะอย่างเรื่องรัชกาลที่9ทำเป็นป้ายถวายพระราชกุศล จุลัยก็ถามว่าป้า หลวงปู่ถวายพระราชกุศลทั้งหลังวิหาร100 เมตรเนี่ยหรือ คุณป้าก็บอกว่าหลวงปู่ทำมาหลายจุดแล้วเฉพาะจุดนี้ถวายเป็นกรณีพิเศษถวายทั้งวิหาร100 เมตรด้วยมณฑปด้วย แล้วก็อาคารรอบๆวิหาร100 เมตร วิหารคดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระชำระหนี้สงฆ์ อีก64 องค์ จุไรก็ตื้นตันใจ แล้วมองไปมองมาเนี่ยก็มองดูพระชำระหนี้สงฆ์ก็ถามว่าคุณป้า พระชำระหนี้สงฆ์เมื่อไรหลวงปู่จะปิดทอง คุณป้าน้อยก็บอกว่าเวลานี้กำลังเร่งรัดช่าง ให้ทำความเรียบร้อยกับผิว แต่ว่าตั้ง64 องค์นี่หลานรักเร่งเท่าไรมันก็ไปเร็วไม่ได้ แต่เสร็จแล้วเมื่อไรจะปิดทองเมื่อนั้น จุไรก็ถามว่าปิดทองหรือทาทอง หลวงปู่ก็เลยบอก ป้าน้อยก็บอกว่าต้องปิดทองลูก ด้วยการทาทองทำมาแล้วที่12 ไร่ดูมันว่าจะเป็นห่มผ้าสีกลักไป ความงามสง่าดีไม่พอยันสีทองนี่ทาไม่ดีจริงถ้าปิดทอง ท่านก็เลยจะปิดทองจุลัยก็ถามว่าใช้ทององค์ละกี่แผ่น คุณป้าก็บอกว่าเป็นพันๆนะลูกนะอาจจะถึง 3,000 แผ่น จุลัยก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นเงิน 50,000 บาทที่บรรดาท่านพูด ขอโทษไม่ใช่ 3,000 แผ่นอาจจะเป็นหมื่นแผ่นเป็นหมื่นแผ่นนะพระองค์ใหญ่มากทั้งแท่นด้วย คือเธอก็ถามว่าเงินที่เขาทำบุญมา 50,000 บาทพอไหม คุณป้าน้อยก็บอกว่าสำหรับหลวงปู่ของหลานพอทุกอย่าง ให้มาเท่าไรก็พอให้พอดีกับราคาก็พอให้ไม่พอดีกับราคาก็พอ เพราะในฐานะที่ท่านคิดว่าถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วต้องทำคำว่าขาดทุนไม่มีถ้าให้เขาไม่พอก็เงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ทำบุญมาไม่จำกัดประเภทเข้าร่วมถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมด้วยก็พอ เธอก็ถามว่าอาคารสำหรับพระชำระหนี้สงฆ์ ก็เป็นตึกสองชั้น อยากจะถามว่า มีเจ้าของหรือยัง คุณป้าน้อยก็บอกยังไม่มีสักนิ้วเลยลูก แม้แต่หนึ่งตารางนิ้วก็ยังไม่มีเจ้าของเธอก็บอกว่าโอ้โหเป็นร้อยร้อยห้องนะคุณป้านะ แล้วหลวงปู่เอาตังที่ไหนมา ป้าน้อยก็บอกว่าก็ป้าบอกแล้ว ว่าเงินที่ทุกคนทำบุญมาวางเฉยๆนี่หลวงปู่นำมาร่วมสร้างหมด กรองความว่าหลวงปู่ไม่ได้เก็บสตังค์ไว้ เธอก็แหงนไปดูพระพุทธพระธรรมนิสงฆ์คือพุทธรูปหน้าตักแปะสี่ศอก แล้วก็ถามว่าคุณป้า พระชำระหนี้สงฆ์ก็ดีหรืออย่างหนึ่งเรียกพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอก ตามที่คุณป้าเคยบอกมาแล้วว่าหลวงพ่อปานบอกว่าพระขนาดนี้เป็นพระประธานมาตรฐาน หนูอยากจะถามว่า ถ้าไม่เกินวิสัยของคุณป้านะ ว่าคนที่สร้างพระชำระหนี้สงฆ์แล้วนี่จะตกนรกไหม คุณป้าก็ยิ้ม คุณป้าก็ตอบแบบนักปราชญ์เพราะว่าหลานรัก ถ้าคนนั้นเขาสร้างพระภายนอกคือองค์นี้วางตรงนี้แล้วก็สร้างพระภายในไว้ด้วย นั่นก็หมายความถ้านึกถึงพระองค์นี้อยู่ในใจไว้เสมอ เป็นประจำใจก็ว่าไม่ต้องทุกวินาที เอาแค่ก่อนหลับนึกสัก 2-3 นาทีนึกถึงภาพพระ ตื่นใหม่ๆนึกถึง 2-3 นาทีแค่นี้พอแล้ว หรือว่าจะทำงานทำการอะไรก็ตามนึกถึงภาพพระที่เราสร้างไว้สัก 2-3 นาทีก็พอ ทำงานมันได้จากการทำบุญนะไม่ใช่ทำงานทางยาก ทำงานประจำหรือว่าถ้าเดินทางไปไหนถ้าบังเอิญจะคิดได้ก็นึกสัก 2-3 นาทีก็พอด้วยความเคารพ อย่างนี้ทุกคนที่นึกอย่างนี้จะตกนรกไม่ได้ คุณหลานก็แสนจะดีถามว่าคุณป้าที่พูดวันนี้น่าเลื่อมใส อยากจะถามว่าเหตุผลความเป็นมา ที่คนสร้างพระภายนอกกายแล้วนึกถึงพระภายในใจ ที่ไม่ตกนรกมีที่ไหนมีตัวอย่างไหมป้า คุณป้าน้อยก็บอกว่าตัวอย่างนั้นมีเยอะ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แต่ป้าก็จำไม่ค่อยได้นะ เป็นแต่เพียงหลวงปู่ท่านก็พูดไว้หลายเรื่องป้าก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อน ป้าชักจะเปรี้ยวปากสักนิดขอบ้วนน้ำถุนปากสักหน่อย หลานสาวก็ยิ้ม เมื่อคุณป้าหันไปหยิบน้ำจะมาดื่ม คุณหลานก็มองสายตากวาดไปดูพระพุทธรูปแล้วก็เหลือบตาลงต่ำปรากฏว่าเห็นคนสองคน อ้วนพุงปลิ้นคล้ายๆกับพร้อม นุ่งผ้าเตี่ยวถือกระบองคนละอันรูปร่างใหญ่ตัวมาก ผิวก็ไม่ขาวไม่ดำ ค่อนข้างขาวผิวกึ่งเกลี้ยงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเดินเข้ามา คุณหลานคือจุไลก็ถามว่าป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าขา นั่นใคร สองคนน่าจะเป็นนักเลงโตนะ ถ้าเป็นนักเลงด้วยก็ต้องโตด้วยเพราะตัวก็โตพุงก็โตนุ่งผ้าเตี่ยว ต่อเป็นกันตอโตกับตอเตี่ยว เดินก็มาใครป้าน้อยก็เหลือบหน้ามองแล้วก็ยิ้มยกมือไหว้ท่านทั้งสอง ก็เลยบอกหลานรักใครล่ะเมื่อคราวก่อนหลานก็พบดีแล้วนี่นะทีแล้วนะ นั่นคือว่าท่านองค์นาถ คือท่านปิยะ เทวา หรือในหนึ่งที่เรียกปิยะยาวี แต่องค์ที่เดินตามมาข้างหลังและเหลื่อมกันนิดนิดรูปร่างขาวๆนั่นคือท่านบุเรงนองเทวดา จุไรฟังก็นึกก็ไม่ได้ว่าคราวก่อนเจอครั้งหนึ่งแล้วก็ยกมือไหว้ท่านสองเข้ามาใกล้ท่านสองก็ยิ้ม ก็ถามว่าหลานรักคุยเรื่องอะไรกัน จุไรก็เลยบอกว่าหนูทั้งสองหนูกับป้ากำลังคุยเรื่องอานิสงส์สร้างพระพุทธรูป คนสร้างพระพุทธรูปขนาดเล็กก็ตามขนาดใหญ่ก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้คุยกันถึงเรื่องพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอกที่เรียกว่าพระชำระหนี้สงฆ์ ที่เรียกว่าพระชำระหนี้สงฆ์ ตอนนี้เป็นว่าพระชำระหนี้สงฆ์นี่องค์โต แล้วบางคนมีสตังค์ไม่พอถ้ามาร่วมกันทำก็ดี หรือว่าไม่ร่วมทำแต่สร้างพระองค์เล็กๆอย่างขนาดพระถวายสังฆทาน หน้าตัก3 นิ้วบ้าง4 นิ้วบ้าง5 นิ้วบ้าง10บ้าง12 นิ้วบ้างโตนี้บ้างเอาเล็กที่สุดก็หน้าตัก4 นิ้ว ถ้าทำบุญอย่างนี้สร้างพระอย่างนี้ถวายวัด หนูอยากจะถามลุงทั้งสองว่าเขาทั้งหลายจะตกนรกไหม ลุงทั้งสองลุงปิยะยาวีก็หันไปหาลุงบเรงนอง ว่าเนื้อหน้าที่อย่างนี้นะลูกรักนะเป็นหน้าที่ของบเรงนองเขาจะตอบ จุไลก็หันไปถามคุณลุงเปลียงนอง ถามว่าคุณลุงเจ้าข้าจะตอบได้ไหม ก็ลุงก็บอกว่าเรื่องตอบเป็นของไม่ยากหลานรัก ก็ตอบได้ทันทีว่าคนที่ทำบุญอย่างนี้ แล้วก็คือสร้างพระพุทธรูปถวายในไว้ในพุทธศาสนา เมื่อสร้างพระภายนอกแล้วคือนอกกาย ก็เอาใจคือกายภายในคือใจของเรานี่เองนึกถึงพระที่เราสร้างไว้อย่างคนที่ถวายสังฆทาน เขามีพระพุทธรูปอยู่ด้วย ก็นึกถึงพระพุทธรูปนั้น ก็ดี นึกถึงผ้าเหลืองหรือผ้าไตรก็ดีนึกถึงของใช้ของกินก็ตาม นึกไปจำใจไว้ จุไลก็ถามว่านึกตลอดเวลาใช่ไหมคุณลุง คุณลุงบุเรงนองก็บอกว่าไม่ใช่นึกตลอดเวลา นึกเฉพาะเวลา คือเวลาก่อนจะหลับนึกซึ่งหน่อยภาพที่เราถวายสังฆทานมีอะไรบ้าง ภาพที่สร้างพระชำระหนี้สงฆ์รูปร่างลักษณะเป็นยังไงนึกนิดหนึ่งสัก 2-3 นาทีสัก1 นาทีก็พอ นึกด้วยความเคารพ แล้วก็รายการที่สอง เมื่อตื่นใหม่ๆตื่นพับนึกพับหรือนึกตื่นสักหน่อยนึกใหม่ๆเหมือนนึกต่อไปก็ได้ ว่าเราสร้างพระเราทำบุญอะไรมาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งถวายสังฆทานที่มีพระพุทธรูป หรือว่าสร้างพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้กับวัด หรือว่าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ทั้งหมดนี้อานิสงส์จะทำให้คนนั้นไม่ลงนรก จุไลก็ถามว่ามีตัวอย่างไหมเจ้าข้าคุณลุง ท่านบุเรงนองก็บอกว่าตัวอย่างนั้นมีเป็นของไม่ยาก หลวงปู่ของหลานเคยเทศให้ฟังบ่อยๆใช่ไหมเรื่องท่านมัตตกุณลีเทพบุตร จุไลก็บอกว่าเป็นความจริงหนูเคยฟัง แล้วก็จำได้บางตอนบางตอนก็จำไม่ได้ หลวงปู่บางทีพูดไปพูดมาถึงเอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกนิดๆหน่อยชนหัวที่ก็ลืมไปเลย ก็อยากจะทราบจากคุณลุง คุณลุงบุเรงนองก็บอกว่าท่านมัตตกุณลีเทพบุตร แต่กูลนี้ท่านไม่แต่กูลนี้ท่านแต่กูลไม่เคารพพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นพราหมณ์ พ่อเป็นครูสอนของพราหมณ์ เขาไม่เคยไหว้พระพุทธเจ้าไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ แต่ว่าขณะที่มัตตกุณลีเทพบุตรจะตายจากความเป็นคน เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถช่วยตัวเองได้พ่อก็ช่วยไม่ได้แม่ก็ช่วยไม่ได้ ทรัพย์สมบัติที่เป็นมหาเศรษฐีก็ช่วยไม่ได้ เลยนึกว่าคนชาวบ้านเขาลือกันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม มีเมตตาสูงสงเคราะห์ไม่เรียกว่าใคร ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้มาช่วยรักษาโรคให้หาย เพียงเท่านี้ตายจากความเป็นคน ผลในการนึกถึงพระพุทธเจ้า บันดาลให้ท่านผู้นี้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร ต่อมาได้พบพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เป็นเทวดา ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน ท่านบุเรงนองพูดแบบตามพูดแล้วก็บอกว่าถามว่าหลานรักเชื่อไหม จุไลก็บอกว่าเชื่อแต่ว่าคติโบราณมีว่า คติโบราณก็มีว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ ท่านบุเรงนองก็บอกว่าเอาแล้วหลาน ยุ่งแล้ว ทำลุงยุ่งแล้วนะคำว่าบุเรงนองของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท โปรดทราบว่าการพูดตอนนี้เป็นเรื่องของนิทานเอาเชื่ออะไรมาใช้ก็ได้ เดี๋ยวคือว่ากันไปใหม่ หลังจากนั้นจุไรก็บอกว่าเอางี้กันแล้วกันคุณลุงเจ้าค่ะ หนูอยากจะพบท่านมัตตกุณลีเทพบุตร เวลานี้ท่านอยู่หรือท่านไปไหน หรือท่านนิพพานไปแล้ว ท่านลุงบุเรงนองก็บอกว่าท่านมัตตกุณลีเทพบุตรยังไม่ไปนิพพาน เมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระโสดาบันพระเจ้าทรงรับรองแบบนั้น แต่ต่อมาท่านจะเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนนั่นลุงไม่ทราบ ทราบแต่เพียงอยู่ว่าเวลานี้ท่านเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก จุไลก็ถามว่าคุณลุงเคยไปชั้นดาวดึงส์หรือ คุณลุงก็บอกว่าเทวดาชั้นจาตุมาราชทั้งหมดเป็นทหารของพระอินทร์ เป็นเทวดาที่มีกำลังใหญ่ ก็ต้องไปดาวดึงส์เป็นปกติทุกวันต้องไปเฝ้าพระอินทร์กันไปรับโอวาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันโกน วันโกนของพระสิ้นเดือนนั้นพระกลางเดือนก็ต้องไปรวมกันที่เทวสภา ไปฟังไปรับโอวาทจากเทวราชาคือพระอินทร์หรือไม่งั้นก็ฟังเทศจากพระโพธิสัตว์ ก็รวมความว่า เป็นนวัตท่าน บเรงนองยืนยันว่าเคยพบท่านมัตตกุณลี จุไลก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณลุงเจ้าคะเวลาพอมี มองดูเวลาแล้วเห็นว่าตะวันรุบรู่เต็มทีแต่ยังไม่ค่ำ ลุงพาไปหาท่านมัตตกุณลีเทพบุตรได้ไหม ท่านบุเรงนองกับท่านปิยะยาวีก็บอกได้ที่ลุงมาวันนี้ลุงพร้อม เพราะทราบแล้วว่าหลานจะต้องการแบบนี้จึงมากัน จุไลก็ถามว่าคุณลุง ถ้าไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยคุณลุงจะนุ่งผ้าเตี่ยวไปแบบนี้หรือ พุงของลุงก็เหมือนพร้อม แค่ผ้าก็นิดเดียว ทำไมเทวดาชอบนุ่งผ้าแบบนี้ คุณลุงก็บอกว่าหลานอย่ายุ่งกับเรื่องของเทวดาการแต่งกาย การแต่งตัวอย่าไปยังไงเป็นเรื่องของเทวดาไม่เกี่ยวกับมนุษย์ แต่ว่าถ้าหลานต้องการให้ลุงพาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ลุงก็ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ เพื่อเครื่องแบบชุดนี้เป็นเครื่องแบบอยู่ยาม เวลานี้ก็ไปหาเทวดาผู้ใหญ่ซึ่งเป็นพระอริยเจ้า ลุงก็ต้องล่อให้แหลมเปียบ จุไลก็ถามว่าอะไรแหลม ลุงก็เลยบอกหัวแหลม จุไลก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะฮือ คุณลุงเบลงนองก็ถามว่าหัวเราะทำไม จุไลก็บอกว่าหัวแหลมนี่เขาเรียกว่าหัวลิงนะลุงนะ ท่านบุเรงนองก็มือลูบหัวว่าหลานรักทำไมพูดกับลุงแบบนั้นล่ะ เห็นเทวดาเป็นลิงอย่างนั้นหรือ จุไลก็บอกหนูเห็นเขาพูดกันแบบนั้นนี่ว่าหัวแหลมก็เหมือนหัวลิง ท่านลุงทั้งสองก็บอกว่าการหัวแหลมนี้ไม่ใช่แหลมลิงนะลูกนะเป็นแหลมเทวดา ต่อไปในพริบตาเดียวรูปร่างหน้าตาท่านก็เปลี่ยนโสดทรงก็เปลี่ยนเจ้าอดเจ้าองค์ สวยสดงดงามมีเครื่องประดับแพรวพราวปริยับมีพื้นเป็นทองคำ ประดับประดาไปด้วยแก้ว แพรวพราวสวยสดงดงามมาก คุณลุงก็บอกว่านี่เครื่องแบบเต็มยศของลุงนะ เวลาที่จะไปดาวดึงส์เขาต้องแต่งตัวกันแบบนี้ไอ้เครื่องแบบนั้นก็แต่งเป็นชุดๆอย่างพวกข้าราชการก็ดีนายทหารก็ดีนายตำรวจก็ดีเขามีเครื่องแบบเต็มยศกัน แต่ว่าไม่มีใครเขานุ่งกันทุกวันเวลาอยู่บ้านเขาอาจจะนุ่งผ้าขาวม้าก็ได้ผ้าเตี่ยวก็ได้ หรือว่ากางเกงในตัวเดียวก็ได้อยู่ตามลำพัง หรือเวลาทำงานทำการดายหญ้าฟันฟืนฟันดินเขาก็นุ่งตามสบายไม่ใช่เครื่องแบบเต็มยศมาแต่งกัน แต่เวลาที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ดีเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ตามใบบางโอกาสก็ต้องแต่งเครื่องแบบเต็มยศชั้นใด เทวดานางฟ้าทั้งหลายก็มีสภาพแบบนั้น เวลานี้ลุงกำลังแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่าเมื่อกี้ลุงแต่งตัวเห็นดูทันไหมทุอะไรก็บอกว่าไม่ทัน ก็ถามว่าทำไมการแต่งตัวของลุงจึงเร็วเกินเร็วนัก ท่านทั้งสองก็บอกว่าลุงน่ะไม่ได้แต่งตัวด้วยมือ ลุงแต่งตัวตามความรู้สึกพอนึกว่าจะให้เป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นเต็มที่เป็นทันทีอย่างนี้อารมณ์เป็นทิพย์ จุไรก็ถามว่าคำว่าทิพย์เนี่ย หมายความว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามต้องการเสมอใช่ไหมลุงก็บอกว่าใช่ คำว่าทิพย์แปลว่าเล่นถ้าภาษาไทยทำแบบเล่นๆคือไม่ต้องตั้งใจนักไม่ต้องใช้กำลังแรง ทำแบบเบาๆความเป็นทิพย์ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏตามความต้องการของใจ จุไรก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณลุงทั้งสองพาหนูไปเถอะ ท่านลุงก็บอกว่าไอ้ตัวของหลานมันหนักลูก เวลานี้มีหนังมีเนื้อมีตับไตไส้ปอกมีขี้มีเยี่ยวโอ้มันเหม็นแล้วเถอะ เอางี้ดีกว่าทิ้งผิวไว้ตรงนี้นะทิ้งเปลือกไว้ตรงนี้ธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ หนังก็ดีเนื้อก็ดีกระดูกก็ดีนี่เป็นธาตุดิน ของเหลวภายในเป็นธาตุน้ำลมพัดไปมาในลมหายใจเป็นธาตุลมความอบอุ่นในกายร่างกายเป็นธาตุไฟทิ้งไว้ตรงนี้ เอากายในคือกายทิพย์ไปกับลุงดีกว่าลุงพร้อมแล้ว จุไลก็บอกว่าถ้าลุงต้องการแบบนั้นลุงก็ดึงกายทิพย์หนูออกติ ดึงไปกับลุงผลสุดลุงก็บอกตกลง ก็เป็นว่านับ1 2 3ถ้า3ปั๊บต้องเคลื่อนปุ๊บทันทีนะ จุไลก็บอกพร้อมป้าน้อยก็บอกว่าพร้อม เป็นว่าท่านทั้งสองก็นับพร้อมกัน1 2 3ปั๊บ เป็นถึง3ปั๊บทุกคนเคลื่อนจากกายทันทีมีกายเป็นทิพย์ ทุกคนก็แพรวพราวปริยับสวยสดงามตามกำลังของบุญ ในที่สุดท่านทั้งสองก็พาคนทั้งสองไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก อันดับแรกไปแวะที่มดุกพลศิลาอาจก่อน นมัสการคือกราบไหว้ท่านพระอินทร์เพื่อนท่านเป็นปู่ หลังจากนั้นขออนุญาตท่านปู่ไปขอพบท่านมัตตกุณลีเทพบุตรอรบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอยุติเพียงเท่านี้เพราะเวลาทั้งหมดแล้วพระธรรมไล่ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านทุกท่านสวัสดี